สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการณพ เสกรัก วันนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องเลยนะ แต่จริงๆมันก็ยังเกี่ยวกับเรื่องทางจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกเกี่ยวกับ mindset อยู่ดีคุณ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงหัวข้อ Toxic เราจะมองแต่คนรอบข้างใช่ไหมว่าเขา Toxic คนนู้นคนนี้ Toxic แต่วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า คุณกำลัง Toxic ใส่ตัวเอง คุณกำลังเอายาพิษมาเข้าปากตัวเองนะ ไม่มีใครหรอกคุณจะทำร้ายคุณได้เท่ากับคุณทำร้ายตัวเอง คุณอาจจะเคยได้ยินนะบ่อยนะว่ามีคน toxic มากมายเลยภายในสังคมรอบตัวเราเนี่ย และคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองไปภายนอกนะว่า เฮ้ย สังคมภายนอกคนนู้นคนนี้มีแต่คนเป็นพิษว่ะ แต่นอกจากการ toxic เนี่ยจะมาจากคนอื่นแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือไอ้สิ่ง toxic ที่เกิดขึ้นมากมายในชีวิตคุณเนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเอง และคุณไม่เคยรู้ตัวเลย มันอันตรายมากนะคุณนะ ไอ้ความ toxic ที่ที่คุณสร้างให้ตัวเองเนี่ย มันจะทำลายตัวคุณอย่างช้าๆช้าๆ จนกว่าคุณจะฉุกคิดหรือเกิดปัญญาขึ้นด้วยตัวเอง เรามาฟังสิบสัญญาณที่จะบอกว่า คุณกำลังทำตัวเป็นคน toxic สัญญาณเหล่านี้คุณมักจะถูกมองข้าม แต่มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตต่ออารมณ์แล้วก็สุขภาพของร่างกายของคุณน่ะได้ เมื่อคุณรู้จะทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามมันได้นะ แล้วคุณก็จะพ้นจากการทำลายตัวเอง คุณรู้ไหม ทุกข้อที่กล่าวมาสิบข้อ เราเป็นทุกข้อ เรานี่แหละเป็นคนที่เคย toxic ใส่ตัวเองมาก่อน โดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนเลย อันนี้ยอมรับเลย ยอมรับยืดอก ยอม ยอมรับณตอนนี้เลยนะ ข้อแรกนะ ที่ดูว่าคุณกำลัง toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า ก็คือข้อแรก คุณใส่ใจมากเกินไปกับสิ่งที่คนอื่นคิดถึงคุณ มันดูธรรมดาใช่ไหม ลองฟังก่อนนะ คุณใส่ใจมากเกินไปกับสิ่งที่คนอื่นเขาคิดถึงคุณ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับการกับการความคิดเห็นคนอื่นมากเกินไปเนี่ย คุณก็จะสูญเสียพลังและคุณค่าในตนเองไป ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนคิดมาก เป็นคนที่มีความวิตกกังวล เป็นคนที่มีความเครียด เพราะคุณพยายามจะใช้ชีวิตให้เป็นไปตามความคาดหวังของคนอื่นไง ที่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวตนจริงๆของคุณเลยก็ได้ ความต้องการการยอมรับจากคนอื่นหรือของสังคมของคุณ มันเป็นกับดักที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณน่ะมีความสุขกับกิ่งกับ อ่า กับสิ่งที่คุณต้องการโดยแท้จริง คุณต้องจำไว้นะว่า คนทุกคนน่ะคุณมีมุมมองแล้วก็มีวิธีการที่ต่างกัน และสิ่งที่เขาคิดต่อคุณน่ะ มันมัก มันจะแสดงอคติในจิตใจเขา แล้วก็ความไม่มั่นคงในตัวเขา ความคิดเห็นที่สำคัญที่สุดก็คือความคิดเห็นของคุณที่มีต่อตัวคุณเอง อันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะ ความคิดเห็นที่สำคัญก็คือ ความคิดเห็นของคุณที่มีต่อตัวคุณเอง ความเชื่อมั่นในตัวเอง และการยอมรับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณ เพราะมันจะช่วยสร้างความมั่นใจแล้วก็ความยืดหยุ่นจากภายในของคุณได้ไง ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยแหละคุณที่มันจะช่วยให้คุณเนี่ยรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง และก็ไม่ต้องแบกภาระในการทำให้คนอื่นเขาพอใจไง เรียก เขาเรียกว่าไงอะ เรียก คุณต้องเรียกความเป็นตัวเองกลับมา ด้วยการสร้างค่านิยมแล้วก็ความเชื่อมั่นตัวเอง และทิ้งความต้องการในการยอมรับจากคนรอบข้างจนคุณแบบไม่เป็นตัวของตัวเอง ข้อสองนะที่คุณจะดูว่าคุณกำลัง toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า ข้อสอง คุณไม่รู้ว่าขอบเขตของตัวเองอยู่ตรงไหน เราเป็นมาหมดทุกข้อจริงๆคุณ confirm นะ คุณไม่รู้ว่าขอบเขตของตัวเองอะอยู่ตรงไหน หรือว่าคุณไม่ได้สื่อสารให้คนอื่นรู้ในเวลาที่เหมาะสมไง คำว่าขอบเขตก็คือสิ่งที่คุณจะไม่ให้คนอื่นทำกับคุณ และสิ่งที่คุณจะไม่ทำกับคนอื่น อย่างเช่นนะ คุณจะไม่ยอมให้ใครพูดคำหยาบใส่คุณ คุณจะไม่ให้ใคร เขาเรียกมา มามอบหมายงานคุณนอกเหนือเวลางานนะ หรือแบบวันหยุดที่คุณมีกับครอบครัว มันเป็นสิ่งสำคัญนะคุณในการปกป้องสุขภาพจิตแล้วก็อารมณ์ของคุณเอง แต่หลายคนนะคุณมีปัญหากับการกำหนดขอบเขตไง ถ้าคุณไม่ได้กำหนด เอ่อ ขอบเขตของคุณที่มันชัดเจนมากพอเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกถึงแบบ คุณจะรู้สึกกดดัน คุณอาจจะรู้สึกแบบเคืองใจอะ แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันโดนเอาเปรียบเงี้ย เพราะคุณไม่รู้ว่าขอบเขตของคุณมันอยู่ที่ไหนไง มันอยู่ตรงไหน หรือคุณอาจจะแบบกลัวว่าการกำหนดขอบเขตเนี่ย แล้วสื่อสารให้คนอื่นรู้เนี่ย มันจะนำไปสู่ความขัดแย้ง หรือการแบบ เรียกการทำ การให้คนอื่นไม่ชอบ อย่างเงี้ย ที่จริงแล้วเนี่ยการกำหนดขอบเขตไม่ใช่การกระทำที่เห็นแก่ตัวอย่างใดนะ แต่เป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อแสดงความเคารพตัวเองไง เมื่อคุณเข้าใจถึงความต้องการแล้วก็ข้อจำกัดของตัวเองแล้วเนี่ย คุณก็จะสร้างกรอบที่ดีแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆฝ่ายได้ การสื่อสารถึงขอบเขตของคุณให้คนอื่นรู้เนี่ย คุณต้องอาศัยความกล้าหาญและความชัดเจนมากๆบอกเลยนะ เพราะมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนอื่นเขาจะปฏิบัติต่อคุณน่ะด้วยความเคารพแล้วก็สมควร คุณสมควรจะได้รับแบบนั้น เมื่อคุณกำหนดขอบเขต คุณก็กำลังจะสอนให้คนอื่นเนี่ยเขาโต้ตอบกับคุณในแบบที่เขาเคารพคุณค่าของคุณ และก็รักษาพลังงานของคุณเอาไว้ แต่นะ ถ้าหากคุณไม่เคยกำหนดขอบเขตของตัวเองเลยเนี่ย ใครจะทำอะไรก่อกับคุณยังไงก็ได้เงี้ย เหมือนเราที่ผ่านมา เป็นคนอะไรก็ได้ ใครอะไรก็ยิ้ม อย่างเงี้ย ไม่มีคุณค่า มันแบบ เรา เราลดตัวเองอะ เรารู้เลย นะ ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นใครทำอะไรกับคุณก็ได้ เท่ากับคุณกำลังวางยาพิษให้กับตัวเอง คุณกำลังจะเป็นต้นกำเนิดของความ toxic ในตัวเอง และจะทำร้ายตัวเราเองในระยะยาว เรื่องจริงเลยคุณ นะ เรื่องจริงมากๆ เพราะฉะนั้นคุณควรกำหนดขอบเขตให้ตัวเองนะ อย่าแบบใครอะไรก็ได้ ฉันแบบ ฉันเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ใครอะไรก็ได้ ฉันไม่ว่าไม่ซีเรียส ไม่ได้นะคุณ อย่าเป็นคนดีเกินไป เราอะ เราอะเป็นคนที่ดีเกินไป เราพูดเลยนะ คำนี้ใช้กับเราอะ เจ๋งที่สุดแล้ว พ่อแม่สอนดีคุณ พ่อแม่ไม่ผิดในการสอนเรา แต่เราทำตัวเราเองที่มันเกินไปเท่านั้นเอง การทำดีคนอื่นมันดี แต่มันมากเกินไป มันก็ไม่ดีไง ถูกไหม สุดท้ายเราก็จะมาคิดคนนู้นคนนี้เอาเปรียบเรา นะ ข้อสามนะ การดูว่าคุณกำลังมีความ toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า ข้อสาม คุณรับผิดชอบต่อความสุขของคนอื่นเนี่ยมากเกินไป การดูแลใส่ใจผู้อื่นคุณมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานอันดีที่เราบอกคุณไปไง แต่มันจะเป็นการสร้างพิษ การวางยาพิษให้แก่ตัวเองได้นะ ถ้าหากว่า เอ่อ คุณไปรับผิดชอบต่อความสุขแล้วก็ความพอใจของคนอื่นเนี่ยมากเกินไป และมันจะเกิดจากความต้องการลึกๆในใจว่า ตัวเองอะจะเป็นที่ต้องการหรือที่รักของคนอื่น ถ้าเรา ถ้าเราแบบ ถ้าเรามอบความสุขคนอื่นอย่างเงี้ย เราจะเป็นที่รักเป็นที่ต้องการของคนอื่น อันนี้ก็เราเลย หรือการกลัวจะถูกมองว่าเป็นคนใจร้ายอย่างเงี้ย หรือถูกมองว่าแบบเป็นคนไม่ใส่ใจคนอื่นอย่างเงี้ย ถ้าคุณรับผิดชอบความสุขของคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเองเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญเนาะต่อสุขภาพจิต ต่อความสุข แล้วก็ต่อการเติบโตของคุณเอง เห็นไหม เราผ่านมาแล้วคุณ นะ เห็นคนอื่นมีความสุขคิดว่าตัวเองมีความสุข มันไม่ใช่คุณ อย่างที่เราบอกยกตัวอย่างไปอ่ะ คุณกินข้าว คุณเห็นคนอื่นกินข้าว คุณอิ่มไหมล่ะ คุณก็ไม่อิ่ม คุณต้องเคี้ยวข้าวด้วยตัวเอง คุณจะลองคนอื่นเคี้ยวข้าวมาใส่ปากคุณหรอ คุณต้องเคี้ยวเอง ใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องรู้คือ แม้ว่าคุณจะเป็นกำลังใจ คุณจะสนับสนุนให้คำแนะนำต่อคนอื่นมาเล่าเนี่ย เราที่ทำหน้าที่ที่ปรึกษาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะสนับสนุนให้คำแนะนำ แต่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือควบคุมชีวิตของพวกเขาได้ จำคำนี้ไว้เลยนะ แต่ละคนต้องรับผิดชอบต่อการเลือกและการเดินทางของพวกเขาเองที่เขาเลือกไง การที่คุณถอยหลังออกมา และก็ให้ทุกคนน่ะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองดูบ้างเนี่ย มันจะทำให้คุณปลดปล่อยภาระที่คุณต้องไปแบกรับไง หรือรองรับอารมณ์ในการตัดสินใจของพวกเขา มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะหยุดใส่ใจคนอื่นนะ ไม่ใช่ หรือคุณจะทำตัวเฉยเมยไม่สนใจ แต่คุณใส่ใจในแบบที่คุณไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องเครียด หรือต้องใช้เวลาและพลังงานมากมายเนี่ย มันเกินความจำเป็น เขาเลือกทางนี้ พอเขาพลาด คุณก็ต้องไป support ไปรับผิดชอบเขา มันไม่ใช่ทุกคนบอกเลยนะ เราจะบอกสอนลูกนะ เลือกอะไรก็ได้ แต่ลูกต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ลูกเลือกนะ นั่นแหละคุณจะทำให้เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้น และส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะ คุณต้องปกป้อง ความเป็นอยู่ของคุณโดยการกำหนดขอบเขตว่า คุณให้คนอื่นได้มากน้อยแค่ไหน และกำหนดว่า ถึงจุดไหนที่คุณจะหยุดให้ เพื่อที่จะแบบวางอุเบกขาเนาะ เนาะ เพื่อจะยึดอุเบกขาคือการวางเฉยหลังจากที่คุณเนี่ยได้ทำเพื่อคนอื่นกับ กับคนเนี้ย ช่วยคนนี้เต็มที่แล้ว จำไว้นะคุณว่าความสุขของคุณมีค่าเท่ากับความสุขของคนอื่นๆ ความสุขของคุณไม่ได้มีค่าน้อยกว่าความสุขของคนอื่นๆเลยคุณ ข้อสี่ การที่จะดูว่าคุณกำลังใส่ความ toxic ให้ตัวเองหรือเปล่า ข้อสี่ คุณมักยอมรับสิ่งที่น้อยกว่า จากสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ โอ้โห อันนี้โดนอีกแล้วนะ ทั้งเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ การงาน การเงินเนี่ย การยอมรับในสิ่งที่น้อยกว่า น้อยกว่าสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างในที่คุณแบบมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองไง และมันเป็นภาวะ toxic อย่างหนึ่งที่คุณสร้างขึ้นเพื่อทำลายตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือการ การตั้งเป้าหมายในชีวิตหรือทางการเงินต่างๆ การยอมรับในสิ่งที่น้อยกว่าจะทำให้คุณรู้สึกคุณไม่สมหวัง ถ้าสะสมมาระยะยาวเนี่ย มันมักจะกลายเป็นแบบความกลัวต่อความล้มเหลว ไอ้กลัวที่จะถูกปฏิเสธเรากลัวมากคุณเมื่อก่อน กลัวการถูกปฏิเสธมาก มันเหมือนกับแบบมันเฟลอะ มันโคตรเฟลอะนะ กลัว กลัวที่จะถูกปฏิเสธหรือรู้สึกว่าตัวเองน่ะไม่ดีพอ คุณอาจจะหลอกตัวเองว่า เอ้ย ได้เท่านี้โอเคแล้ว หรือดูถูกตัวเองว่า เฮ้ย คนอย่างฉันเนี่ย ไม่สมควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้หรอกนะ ไอ้แนวคิดนี้คุณมันทำให้คุณน่ะติดอยู่ในวังวนของคนธรรมดา เป็นคนที่ใช้ชีวิตธรรมดา อาจจะถึงกับแบบเฉื่อยเนาะ นะ เรื่อยเปื่อย เฉื่อยๆประมาณนี้ ไร้พลัง แล้วมันจะขัดขวางคุณไม่ให้คุณเนี่ยทำได้ตามศักยภาพของคุณที่คุณควรจะเป็น หากคุณต้องการจะหลุดพ้นจากไอ้วงจร toxic อันนี้นะ จำเป็นที่คุณจะต้องรู้และเข้าใจถึงคุณค่าของตัวเอง และต้องเชื่อว่าคุณสมควรที่จะได้รับมากกว่านี้ คุณต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวคุณเองให้สูงขึ้นนะ การหาความสัมพันธ์ที่รักและจริงใจกับคุณให้พบ การปฏิเสธที่จะประนีประนอมหรือเขาเรียกว่าไง ลดมาตรฐานคุณค่าของตัวเองลง จะทำให้คุณเนี่ยเปิดตัวเองให้ ให้กับเนี่ยแบบการรับประสบการณ์ที่ดีขึ้น และก็มันก็จะสอดคล้องกับความปรารถนาดั้งเดิมของคุณด้วยนะ ชีวิตของคุณนะคุณ การแบบการสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ มันไม่ มันไม่ใช่การสะท้อนถึงความไม่มั่นคงที่แบบมันแฝงอยู่ในส่วนลึกของภายในจิตใจคุณเลยนะ ไม่ใช่คุณ นะ ชีวิตคุณควรจะสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ ไม่ใช่สะท้อนถึงความไม่มั่นคงที่แฝงอยู่ในส่วนลึกภายในจิตใจคุณ ใครได้กี่คะแนนแล้วยกมือขึ้น <laughs> ใครเต็มสี่คะแนนแล้วฟังต่อไปนะ ข้อห้า การที่ดูว่า คุณกำลังสร้างความ toxic ให้ตัวเองหรือเปล่า คุณพยายามจะอธิบายเหตุผลที่ตัวเองทำ ตัวเองพูด ตัวเองคิด ให้คนอื่นรู้อยู่เสมอ การรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องหาเหตุผลเสมอเพื่ออธิบายให้คนอื่นรู้เนี่ย อาจเป็นสัญญาณว่าคุณไม่ได้ไว้วางใจตัวเองอย่างเต็มที่เลย คุณไม่หนักแน่นพอไง ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก ความต้องการลึกๆที่อยากได้รับ เอ่อ อยาก อยากได้รับความเข้าใจ การได้รับการยอมรับหรือการแบบ การได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้าง แต่การหาเหตุผลมาแบบอธิบายตลอดเวลาเนี่ยคุณ มันจะทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจตัวเอง ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเอง คิดพูดทำหรือตัดสินใจไปแล้ว ความจริงก็คือคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังกับการใช้ชีวิต กับค่านิยม แล้วก็กับเป้าหมายส่วนตัวของคุณ แม้ว่าการเปิดเผยไอ้การจริงใจมันจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่มันไม่จำเป็นคุณ ไม่จำเป็นที่คุณต้อง ใช้กับทุกเรื่องในชีวิตของคุณเนี่ย การแบ่งปันมุมมองของคุณน่ะคุณ กับการพยายามอธิบายมุมมองของคุณมันแตกต่างกัน นะ คอยเชื่อมั่นในภูมิปัญญาแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเอง และก็ทิ้งความต้องการการยอมรับจากคนอื่นซะ เพราะมันจะสร้างทั้งความมั่นใจและอิสระให้แก่คุณด้วย ขอให้ยอมรับความจริงที่ว่า ไม่ใช่ทุกคนคุณจะยอมรับแล้วก็เห็นด้วยกับคุณ ถูกไหม คือ มันคือเรื่องปกติที่สุดแล้วอะนะ ไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับไง สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้ชีวิต ให้มันแบบ ให้มันสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณไง นึกออกไหม คุณต้องใช้ชีวิตสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้วก็ตัดสินใจโดยแสดงถึงความเคารพเส้นทางที่ตัวคุณเองเลือก ไม่ต้องกังวลกับคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องคอยอธิบายกับคนอื่นทั้งสิ้นคุณ ขอให้คุณมั่นใจแล้วกัน ไม่ต้องไปต้องอธิบายอะไรเลย นะ ข้อหก การเช็คว่าเรากำลังสร้างความเป็น toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า ก็คือคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือรู้สึกอายในความบกพร่องบางอย่างของตัวเอง นี่แหละคุณ นี่คือหนึ่งในที่สุดที่มนุษย์จะสร้างความ toxic ให้ตัวเอง การเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย คนส่วนใหญ่จะใช้เป็นวิธีการผลักดันตัวเองถูกไหม แต่มันจะทำลายความนับถือตัวเอง แล้วก็ความสุขของตัวเองที่เราเคยบอกไงว่า อย่า ใช้คำดูถูกมาเป็นแรงผลักดันตัวเอง คุณไปหาเทปฟังได้เลย เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณ มันเป็นสิ่งง่ายที่มนุษย์จะโชว์สิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองต่อคนรอบตัว ใครๆก็ตัดเอาช่วงเวลาที่ดูดีที่สมบูรณ์แบบไง ช่วงเวลาที่ผ่านการตัดแต่งมาอย่างดีแล้วอะ เห็นไหม ที่สุดแบบแล้วก็โพสต์โชว์กันไปมาเนี่ยลงโซเชียลเนี่ย เพื่อที่คนทั่วไปจะหลงกลว่า คนอื่นดีทุกอย่าง คนอื่นมีทุกอย่าง คนอื่นมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เฮ้ย ในขณะที่เราทำไมเราทำได้ไม่ดีวะ เฮ้ย ทำไมเราไม่มีความสามารถพอวะ เห็นไหม ความจริงคือการเปรียบเทียบแบบนี้ไม่เพียงแต่มันไม่ยุติธรรม แต่มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงอีกด้วยคุณ การเดินทางในชีวิตของคนแต่ละคนนะคุณมันไม่เหมือนกันเลย และสิ่งที่คุณเห็นนั้นน่ะ มักจะไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา เมื่อคุณเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณมักจะเอาความยากลำบากของคุณเนี่ยไปเทียบกับการ กับเขาเรียกกับไฮไลท์นะด้านดีในชีวิตของคนอื่นเขา ที่เขาโชว์ออกมาอย่างเงี้ย แทนที่จะไปจดจ่อหรือเพ่งมอง เพ่งไปแบบกับสิ่งที่คุณคิดว่าคนอื่นมีเงี้ย คุณควรหันมาแบบ หันมาแบบ หันมามองตัวคุณเองดีไหมอะ นะ คุณหันมาสนใจ คุณแบบหันมาสนใจ คุณหันมาหาตัวเองเงี้ย นะ ยินดีคุณ ยินดีกับความสำเร็จของคุณ ฉลองกับความประสบความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นน่ะมันจะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ เพราะไอ้ความไม่สมบูรณ์แบบของคุณน่ะมันทำให้คุณเป็นในแบบที่ไม่เหมือนใครไง จำไว้นะคุณว่าการเติบโตของคุณนั้นน่ะ การเติบโตของคุณน่ะคือการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็มุ่งมั่นไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ด้วยการฝึกฝนความเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็ฝึกฝนนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณก็จะหลุดพ้นจากวัฏจักรที่คุณสร้างความ toxic ให้กับตัวเอง นะ ด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่นไง คุณสร้าง toxic ด้วยการเปรียบเทียบคนอื่นไม่เอาคุณ จากนั้นคุณก็จะมีความภาคภูมิใจตัวเอง ถ้าคุณทำได้นะ หยุดเปรียบเทียบคุณนะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะคุณจะเปรียบเทียบในด้านแย่ของคุณกับด้านดีของคนอื่นนะ ข้อเจ็ด การเช็คว่าตัวเองเป็นคน toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า คุณไม่ยืนหยัดในสิ่งที่คุณต้องการจากส่วนลึกของหัวใจ และคุณปล่อยให้คนอื่นมาเหยียบย่ำคุณไง นี่แหละ อื้อหือ เมื่อคุณไม่เรียกร้องที่จะทำตามความต้องการของตัวเองเนี่ย คุณก็จะปล่อยคนอื่นเนี่ยกำหนดชีวิตและความเป็นอยู่ของคุณ แล้วก็นำไปสู่แบบความหงุดหงิดอย่างเงี้ย ความคับข้องใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้าม แล้วก็ถูกด้อยค่า มันคือสภาวะ toxic ที่คุณสร้างให้กับตัวเอง และมันมักจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยกลัว เขาเรียกกลัวความขัดแย้งเนาะ คุณกลัวการถูกปฏิเสธไหมล่ะ การกลัวการถูกปฏิเสธไหม หรือกลัวถูกมองว่าเห็นแก่ตัว สิ่งสำคัญที่คุณต้องจำเอาไว้ก็คือ ความต้องการของคุณมีค่าเท่ากับความต้องการของคนอื่น เมื่อกี้เราบอกแล้วไง ความสุขของคุณก็มีค่าเท่ากับความสุขของคนอื่นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือความต้องการของคุณก็มีค่าเท่ากับความต้องการคนอื่นเช่นเดียวกัน การยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันไม่ใช่การแบบเราไม่ต้องไปมีปัญหากับใครไง แต่มันเป็นการยืนยันสิทธิ์ของคุณที่ควรจะได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ แล้วก็มีศักดิ์ศรีคุณ การสื่อสารแล้วก็การบอกความต้องการของคุณออกไปอย่างอย่างชัดเจนเนี่ยมันจะช่วยอ่าช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่คุณสามารถที่จะทำเพื่อตัวเองได้ นอกจากนี้แล้วคุณยังเป็นการบอกแนวทางให้คนอื่นรู้ว่า พวกเขาควรจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไร เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย ต่างอยู่ด้วยกันแบบด้วยความเคารพแล้วก็ต่างเข้าใจกันและกัน หากคุณไม่กล้าหรือยืนหยัดพูดส่งเสียงเพื่อตัวเองเนี่ย คุณอาจจะเสี่ยงจากการแบบ ถูกเอาเปรียบ แล้วก็พลาดโอกาสที่จะยกระดับชีวิตของคุณเองด้วยนะ เพราะนั้นจงยอมรับคุณค่าในตัวเอง อย่ากลัวที่คุณจะยืนหยัดเพื่อคุณค่าในตัวคุณเอง และคุณสมควรที่จะได้รับมัน แปดนะ วิธีดูว่าคุณกำลัง toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า คุณไม่ได้ดูแลร่างกายของคุณ และคุณรู้สึกผิดที่ตามใจตัวเองมากเกินไปด้วยซ้ำ ไอ้การไม่ดูแลร่างกายเป็นการที่คุณสร้าง toxic ให้กับตัวคุณเองอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยเชียวแหละ เพราะร่างกายของคุณของคุณมันเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณถูกไหม แต่บ่อยครั้งคุณที่มันเป็นสิ่งแรกที่คุณละเลยไม่ใส่ใจ แค่ชีวิตของคุณยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยๆหรือเครียดนิดหน่อยเนี้ย คุณก็ใช้เป็นเหตุผลในการไม่ดูแลตัวเองแล้ว การที่คุณไม่ดูแลร่างกายมันทำให้คุณเกิดความเหนื่อยล้าเจ็บป่วยและแบบเขาเรียกการไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง คุณเชื่อไหม มีคนจำนวนมากรู้สึกผิดกับการที่ตัวเองใช้เวลาไปกับการพักผ่อนเว้ย หรือทำอะไรที่เป็นการดูแลตัวเอง หลายคนมองว่ามันเป็นความฟุ่มเฟือยมากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่จำเป็นไง ไอ้การดูแลตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่แบบมันเห็นแก่ตัวใดๆทั้งสิ้นนะ ร่างกายของคุณต้องการอาหารที่ดี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่เพียงพอและการทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ย เพื่อที่คุณจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญการดูแลร่างกายเนี่ย ไม่เพียงทำให้คุณสุขภาพดีนะ แต่ยังสร้างรากฐานชีวิตที่ดี แล้วก็คุณจะได้รับการเติมเต็มอีกด้วย ข้อเก้า การเช็คว่าคุณกำลังสร้างความ toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า คุณรู้สึกไม่อิสระที่จะแสดงความคิดของคุณออกมา เมื่อคุณเกิดความลังเลที่จะแสดงมุมมอง แสดงความคิดของคุณเนี่ย คุณก็กำลังที่จะแบบปฏิเสธโอกาสที่คุณจะได้สนับสนุนโลกที่คุณอยู่ มันเป็นการ toxic ทางอารมณ์ประเภทหนึ่งเลยคุณ นะ การปิดสวิตช์ตัวเองมาจากความกลัวที่จะถูกคนอื่นตัดสิน ถูกปฏิเสธ หรือว่าเกิดการเข้าใจผิด จริงๆแล้วเนี่ย เสียงและความคิดของคุณเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ และความคิดของคุณเองมันก็มีค่าคุณ การที่คุณหยุดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่แสดงในสิ่งที่คุณคิดเนี่ย คือคุณไม่แสดงสิ่งที่คุณคิดออกไปตามสิทธิ์ของคุณ คุณไม่เพียงแต่จะไม่ได้ เขาเรียกว่าไง คุณไม่เพียงแต่ที่จะไม่ ไม่ได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่เท่านั้นนะ แต่คุณยังปิดกั้นโอกาสที่คนอื่นจะได้รับ อ่า จากมุมมองของคุณอีกด้วย สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับคุณ คุณสามารถถูกเห็นต่างหรือเห็นแย้งได้ เพราะความงดงามของความ ความหลากหลายคุณ มันสามารถช่วยแบ่งปันแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ล้วงลึกนะ ค้นลึกเข้าไปในความคิดประสบการณ์ที่หลากหลายของผู้คนไง การกล้าส่งเสียงเพื่อแสดงความคิดเห็น อ่า การกล้าเพื่อแสดงความคิดเห็นของคุณเนี่ย แล้วก็การแสดงออกถึงตัวคุณอย่างแท้จริงเนี่ย มันจะช่วยเปิดประตูโอกาสใหม่ๆ และก็การเติบโตด้วย อย่าปล่อยให้ความกลัวมาปิดกั้นคุณ เพราะคุณสมควรจะได้รับการรับฟังแล้วก็เห็นคุณค่าพอๆกับความคิดเห็นของคนอื่นเช่นเดียวกัน สิบ ข้อสุดท้ายการเช็คว่าเรากำลัง toxic ใส่ตัวเองหรือเปล่า คุณยอมให้ผู้คนในชีวิตของคุณกดคุณลงต่ำ โอ้โห ข้อสิบนี่เจ็บปวด ทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคุณนะล้วนจะส่งผลกระทบต่อ กระทบโดยตรงเลยแหละ โดยตรงต่อคุณเลยแหละ ต่อความสุขแล้วก็ต่อความสำเร็จของคุณ พวกเขาก็จะแบบดูดพลังงานของคุณ ลดความนับถือตัวเองของคุณ แล้วก็ขัดขวางคุณ ไม่ให้คุณใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ นั่นแหละคุณมันคือภาวะ toxic อย่างหนึ่งที่คุณสร้างให้แก่ตัวเอง อิทธิพลเชิงลบเหล่านี้คุณ มันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อน ของคนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงานที่คอยแบบวิพากษ์วิจารณ์ ดูถูก แล้วก็คอยแบบ เรียกว่าไงอะ คอยบั่นทอนคุณอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดที่ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่มันกลายเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ย กับคุณเนี่ยมากกว่าที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ย แล้วคุณจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการปกป้องตัวเอง อย่างเช่น การสร้างขอบเขต หรือการแยกตัวออกมาจากอิทธิพลในด้านลบนะ หรือการตัดความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดกับคนที่แบบคอยแบบกดคุณลงต่ำอย่างเงี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องยากนะคุณ มันเป็นเรื่องยากคุณที่จะแบบตัดคนบางคนออกมาจากชีวิตเนี่ย แต่ถ้าคุณ ไม่อยากสร้างภาวะ toxic กับตัวเองเนี่ยคุณก็ต้องทำ สิ่งนี้ไม่มีความจำเป็นต่อสุขภาพจิต นะและต่ออารมณ์ของคุณด้วย คุณจงรายล้อมตัวคุณด้วยคนที่ให้กำลังใจ สนับสนุนและก็สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก แล้วก็การให้กำลังใจ นะ มันจะสร้างพื้นที่สำหรับการเติบโต แล้วก็ความสุขความสำเร็จในชีวิตให้คุณนะ จำไว้นะคุณว่าคุณสมควร ที่จะถูกรายล้อมด้วยผู้คนที่ทำให้คุณได้แสดงสิ่งที่ดีที่สุดของตัวคุณเองออกมา นี่แหละคุณ สิบ ข้อของการที่คุณกำลัง toxic ใส่ตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว ใครคะแนนเต็มสิบบ้าง ยกมือขึ้น เราเนี่ยเต็มสิบมาก่อนแล้ว <laughs> เต็มสิบมากๆเลย สิบยกกำลังสามด้วย <laughs> นะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันนะคุณเนาะ นะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะ ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีค่ะ